มุม
วิธีปอกพร้าวกับฝานนะ
นั่นนะครับ
ได้ลองอธิบายนิดว่าเริ่มต้นเริ่มต้นเลย
ต้องระวังสักนิดต้องระวังท่านมือเหมือนกัน
เอาลองลูกไม้เลยนะเอาลูกไม้เอาลูกไม้เริ่มต้นนะวิธีการเนี่ยเรา
วิธีการปักตรงปักไอ้นายติดมาเสาก็ที
ติดมาเสา
มันออกมาแค่นี้
นี่คือ อันแรก
ครับ
อันที่สอง
หน่วยประมาณ 5 ที่
หน่วยงาที่นะอันที่สาม
ครับ นะ
นี่อันที่สามนี่เสียบตีสี
ครับ
นี่ตีสี
ต้องใส่เอากดในออกกันตรงคุ้มไปนู้นเลยคุ้มมาเลยนะ
นี่ หกนะ ประมาณหกครั้ง
ครับ
หกครั้ง นี่คือหกครั้งนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับมีการ
แต่งตกแต่ง
มีการตกแต่งนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
มีการตกแต่งนิดหน่อย นี่คือขั้นตอนการลิดพร้าวหนึ่งลูกใช้เวลาแค่1 นาทีเองนะสรุปแล้วคือหนึ่งนาที
คือเหลี่ยมนี่การปานน้อยๆหั่นน้อยๆลากดใส่ซอบมันไม่ทุ่งซอบไป
อ่า
นั่นไม่ทุ่งซอบ
นะครับเรียบร้อย
ครับนั่นเรียบร้อย
พี่โน้ตอยู่นะพี่โน้ตอยู่หน้าเบี้ยนู่นอยู่ตาเลยเนาะ
<laughs>